สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน อย่าจม เท่าหลายเหนื่อยเลยเขาบอกว่างเอาลง อ่านะ FC ทุกท่านนะคะพี่นัทถึงบ้านแล้วเนาะนะคะ ใครอยู่ที่บ้านเราเนาะนะครับปุ๊บนะคะใครอยู่ที่บ้านเราใครอยู่ที่บ้านเราวิออสปิดตู้รถด้วยนะเก็บของลงจากรถให้เขาก่อนเออนะใครมาบ้านเรา เป็นอย่างละจมมีอย่างไอ้รับหนูเนี่ยเอาไว้ใต้ถุนเนี่ยอ่ะไอ้กินอะไร ขายได้บ่วันเนี้ย
มาทันนี่เด้
มาทานขายได้บ่วันเนี้ยนะ
อะไรเนี่ย
น้ำขายได้บ่วันเนี้ยเดี๋ยวแจ้งยอดมา
มาเรื่อยๆเหรอ
เหรอกูติ๋วเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆค่ะ ไปดูที่ใครมาบ้านเราฮะอืมเอ๊ะเอ๊ะหน้าคุ้นๆนะ ใครมากินก๋วยเตี๋ยว เอ้ย
ไม่ได้เข้าค่ะ
หลายปีได้
ยายสวัสดี
จ้า
โอ้โห
เอาอะไรมากาแฟไฟมาไหมวะ
ว้ายที่ไหนมันมีนะว้ายขายเตี๋ยวเด้
รู้จักรู้จักมารู้จักซื้อมา
โอ้โอ้ ยบ่แล้วเด้มีเฮ็ดอย่างแล้วกาแฟไฟเนี่ย เป็นไงรสชาติเหมือนเดิมไหมยายแซ่บปะ
ว่ากินผัดผักว่ะ
ฮะ
อยากกินผัดผัก
เดี๋ยวกินผักผักเดี๋ยวกันว่างก่อนนะพี่อ้อเป็นไงเหมือนเดิมไหม
โยมอร่อย
เลยเฮ
อืม้
ย
แล้วยายบอกว่า
แซ่บ ฮะ
ฝีมือมันคือตก
ฝีมือไม่เคยตก
ไม่ตก
แต่ตอนนี้ยายเริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> ใส่หลายขวดบักพริก้
โอ ย บักพริกนี่อย่าอย่าเด้อยายเออนี่ไงยายอยากกินนี่
บักพริกเผาเอง
เห็นกล่องกระดาษจะชูว่ากาแฟไฟเนี่ย
โอ้โหเอาอันนี้มาเฮ็ดเลยเนาะ
เออเอานี่มาเฮ็ด
เออว่ะ
เออ เห็นยังพี่อ้อยเห็นยัง
ใครทำ
FC ส่งมาให้
เพิ่ง เพิ่งเห็นน่ะ
อาจับเลย
เอ่อ
เอาเอาอันเอาสร้างเด้อมาเฮ็ดให้ยายแบบนี้นะเด้อ
จับเลย แม่ เด้อนี่เด้อยายเป็นไง จัดสวนงามบ่พี่อ้อ
คุณจำปีมากินด้วยกัน
นะเอาผักหวานมา
ฮะ
ค่ะคุณรัชนกคุณธัญ
ปลูกด้วย
เอาเลยนะยาย
พรสวัสดีค่ะคุณสำเนา
เบี้ยผักหวานนะซื้อเลยยี่สิบบาทนะ
มาริโอจามจามไผบนประสันมาริโอบอกพื้นแม่แท้ๆเลย
ต้นละยี่สิบบาทนี่มาปลูกแถวนี้มันชอบโคนก้อนหิน
คุณสิทธิชัยสวัสดีค่ะคุณเพื่อนในเดอร์วซานนะคะ
อ๋อผักหวานเปล่า
คุณยุทธนาขอโอกาสผมนะ
มันบ่งามดิ
งามหู
โอ้ย
เอาไปเอามาจีบเอื่อยบ่ได้จีบสมัยได้ไหม
มันเป็นสวนดอกไม้ดิ เออ
จีบสมัยก็ต้องผ่านไอ้ผู้อีกตายคุณยุทธนา
อืม
คุณต้องทำใจนะคุณเข้ามาในช่องนี้
ไอ้ายเอาผลไม้ใส่ถุงให้ยายเนี่ย อืม
เออ
อะไรด่ะเนี่ย เนี่ย ฮะ
เออพี่นพพลสวัสดีคุณเล็กผลไม้พี่ต้นท่าไม่อยู่
ป้าจำลองน่ารักค่ะ
อืม
ตัน
เอาเอาผ้าขึ้นเอาผ้าขึ้น
คุณอุดร
หิวเลย
คุณเรวดี
เออเอาหอมยายหน่อยดิเอา
ยายลองจามหนักรู้หมดแล้วน่าจัง
โอ
เอาเอาล่อง้มันหันแต่ว่ามันอันแดดไปแล้วล่ะเอาขึ้นรถ
ย อืมอืม
เอาเอา
แม่
เออ
คุณนพพลผู้ใดละว่าคุณมาต่างแฟมิลี่
อืม อืม
คุณทิดแสบคักมาใส่โอ้ยกระแสบอีหลีแล้วเนาะคุณสั่งหน่อยสวัสดีจ้าตุนอสวัสดีคือกันค่ะ
เออมันได้ไม่มือหมดหรือยัง
คุณวันนี้สวัสดีค่ะ
ไอ้ายหมดหรือยัง
เบิดหยังมันยังบ่เบิดเลย โบแพ้
อืม
อืมมาแพ้
เอา
เออ
แซ่บป่ะ
วันนี้
เดี๋ยวมาสวัสดี FC แม่
จ้าแซ่บจ้าคุณสราวุธต้นอ้อ
สวัสดีครับโอ้เขาเหมือนอะไรแม่สวัสดี
ครับป่าจำลองเดี๋ยวผมเลี้ยง
โอ้
ครับ
เองมาจ้า
เขาเจ้ามานั่งพี่
ไอ้สราวุธ
เบียร์เบียร์บอก FC บอกยายหน่อยดิไม่เจอนาน
อาอย่าลืมสั่งชามาที่พีผ่านช่องป้าจำลองสายลุงพลนะจ๊ะ
ทิปสักสองพันจะร้องเพลงให้ฟัง
อ่า
โอ้ยนี่เป็นนักร้องแล้วคณะบันเทิงศิลป์
อืม
มา
แหมเขาตั้งช่องแล้ว
เนี่ยหัวหน้าหัวหน้าคณะมือนั่นเด้จำไม่ได้บ่
บอก บอกโอ้ยรางวัลแบ่ง
แม่น
นี่แม่
กันกี่ได้กี่แสนล่ะ
อยู่มาลองที่เบียร์วันนี้นี่นี่นี่
ห่วยผู้ละหาผู้ละหา
ห้องคาราโอเกะนี่นี่
ได้กู
ผู้ละหาหมื่น
นี่นี่
คู่ละห้าหมื่น
โอ้ยมาเอาเลย
เออ
ห้าหมื่นหรือห้าสิบ
เล็กที่
หาหมื่น
ทำดอกอ้อเอามันดอกอ้อมานะ
เขาจ้างสองแสนหาเด้มือนั่น
เอ้ย
บอก
เออ
อันนั้นที่มาอยู่กล้วยน่ะ
คณะอะไรนะ บันเทิงศิลป์
เอามาไหม
คณะจำลองบันเทิงศิลป์
เอ้ย
ฮะ
ไอ้ไอ้มากเลยครับไอ้ไอ้กล้วยนะครับ
กล้วย
ไอ้กล้วยบอดที่มาพร้อมบอดแล้ว เดี๋ยวให้
โอ้ ย
บอดบ้านแจ้งว่ามามือใด
อืม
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 มาลองพี่น้ำเบียร์แหน่นี่
เออ
ห้องก็เฮ็ดไว้ให้ได้ไหม
กล้วยกล้วยเขา
ของคาราโอเกะ
เนี่ย
จะมาอยู่อ่ะ
ไอ้นี่
อืม
เสียบร่องเลยนี่
เออ
ตั้งไว้เรียบร้อย
ได้เห็นห้องคาราโอเกะหนูยังข้างหลัง
เขาบ่เห็นแล้วบ่ได้มาจากเถื่อช่าง
ไม่นี่
อ้าวยายไม่ได้แอบดูไลฟ์สดหนูเลยบ่
อืม
อืม
เฮ
อืม
ยาย้จะไหลคือกันตอนเจ้าไหล
ย เฮ้ย
หน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะเบียร์
โอ
แมน้ฮะ
ย
ต่างคนต่างหาเงินเว้ย
ตั้ง แมน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ต่างคนต่างหาเงิน
โอ้ย
ค่อยมาเบิ่งเจ้าแล้วค่อยก็บ่ได้เงินแล้ว
เอาเบิ่งแน่เอาหนูได้เงินได้ยายไม่ได้เงินก็เรื่องของยาย
อ่ายายยายก็ลอกเหมือนกันนะ
เป็นไงล่ะแซ่บปะล่ะคะเนี่ย
แบบนี้
เอาไปเลยลวกก๋วยเตี๋ยว
ดูมัน
หืม
ไปลวกก๋วยเตี๋ยว
เอาปลาเลยปลาปลาเนี่ย
ดูมันพูดดิ
ปลา
ว่า
ยายบ่ได้เงินก็ยายแล้วคำแรมหนูได้ลูกนี่กวนบาทาวะ
เออ ยังเหมือนเดิม
เนาะ
ยังเหมือนเดิม
เอ้าก็เหมือนเดิมแล้วใคร
แซ่บแซ่บบ่แม่
ยัง
ว่ายายเปลี่ยน
บอหนูเหมือนเดิมอืม
แบบอยู่
เอ้ยกินนะเอ้ยโรกินนะ
ยายไม่เคยเปลี่ยน แค่ชั่วครั้งชั่วคราว
เอื้อยด้วยกินนะเอาเอา
อยากให้โอกาส
กิน
เลือกเลือกให้เอื้อยนะเอาให้มัน
หลายเด้อมัน
อืม
แปดในทีเนี่ย
โอเค
อ่ะดูพี่อ้อไป
อ่ะดูพี่อ้อยกิน
โอพายชาแนลนามเทพ
อ่า
คุณเอเซน่ารักครับ
เย้พี่เพชรมีของฝากด้วย
คุณยุทธนา
ของแม่กับของพี่อ้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่เพชร
ว้าว
ฮะ
อือหือ
งูมือนี่
ไปขอไหลแม่แน่พี่เพชร
เอ๊ะ ไปซื้ออันนั้นไป
เดี๋ยวได้ไหน
เอาเส้นเล็กพี่
นี่ นี่ คนลวกอยู่นี่ นี่ นี่เด็กเติมนี่
อือหือ
เอา
พี่เอาได้เหรอ พี่นกเอาไหมอ่ะ
บอก เราจะกินปลาเผา
อืม
เราจะกินปลาเผา
ผิวไทยไทยเบียร์กับแม่นะ
ปลาเผา ข้าวเผานะกินไปข้างหลังมัน
ไทยไปเบียร์นะเครื่องขนมเลย
อ๋อเอาเอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืมของพี่นัท
ไงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทจะไปเยี่ยวก่อนลวกเลยพี่นัทไปเยี่ยวก่อน
นี่ลวกเลย บอก กินมาเลย
ปวดเยี่ยว
เอ้า
ไปไปเยี่ยว
กินบ่บ่
ได้โคตรว่ะ
หลายคนป่ะแม่
มันเอามาฆ่าเราแบบ
บอกยานแม่บ่อิ่มยานเอื่อยบ่อิ่ม
เขาให้ร้ายกับว่าเขาสิขา
ขั้นหาน้อยก็ชิว่าขี้ที่กันด้วยเนาะ
กินบ่เบิดนี่แหล้ว
ตัวตัวเขากินควายหลายอ่ะหิวแห้ง
แม่เนี่ย
อืมกินไม่ค่อยเยอะ
เบียร์ผัดอยากกินเผ็ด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 
ไว้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับ
ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดๆแล้วก็อันย่างป่ากิน
มันแล้วชี้ย่างเนี่ย
อ๋อมันเบิดเท่านั้นแล้วเนาะ
คุณสุนาแซบไม่แซบไม่รู้จะหมดถ้วยแล้วนะ
อืม
เอออีหลีว่าโอ้มันกินได้ไงวะกูงง
เอามันไม่มีเส้นไง
เอาเอ้ยเกาเหลาป่ะ
ใช่
โอ้
ถ้ามีเส้นกินไม่หมดเชื่อ
อ้อ อ้อเขาไม่กินเส้นเขาบอกว่า
อืม
อืม
อ่า ไม่กินเส้นกับแม่ดอกเขาว่าเออแม่
ขอบคุณค่ะ
อื
คุณการจนาน่า
ม
ไม่กินเส้นกับแม่ก็อย่ากินสิวะ
รักมากนะคะ
อ่ะเอยเอยออกอะไร
ไล่
แม่
แม่
เบิร์ดเฮ็ดหยัง
แม่ก็ไร
อืม
โอ้
แม่นี่ยังมาถึงชั่วโมงแล้วนะยี่สิบเจ็ดนาที
หาเงินขนาดเลย เอานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ๆด้วย
อืม
คุณทองเพียรเหรอคะเนี่ยกดไลค์ให้แล้วคุณ
เด้อทุกคนเด้อนะครับนะฮะ
บอกนัดไม่มี
กดไลค์
หมอลำจากโคราช
ใครเปลี่ยน อะไรวะ
โอ้คุณป้าขอบพระคุณหลายๆจากเบิ่งจากโคราชเนาะ
บอกนัดไม่มีใครเปลี่ยนเหมือนเดิม
โอ้ยายลองแสบบอประสันแสบ
บอกมันไปแล้ว คุณยายลองน่ารักที่สุดเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมากค่ะ
แม่นอืม
มาเยี่ยมเยือนที่ร้านเพชรและนัดด้วย
ฮะ อืม
ว่าสำรองน่าจะ
ไปเอาเป็ดเพิ่มเมื่อกี้นี่
หืม
อืม
บาวเบียอ้วนหน้ากลมเลย
ครับ ใช่
มันไม่กินลีอา
ใส่รองเท้าคนละข้างไป
อืม
ต้องลองกินอยู่เนี่ย
ถ้ากินลีอาแล้วเขาจะหน้าหล่อเดี๋ยวกลัวครูติ๋วจะหึงไม่ต้องหล่อดอกอ้วนแบบนี้แหละ
นี่แม่เนาะ
อืม
น้อยผู้สาวหลายง่ายอยู่เด้
อ่าน้อยผู้สาวหลาย
น้อยน้องอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดน้องเดียเขาจะไปเลี้ยงแมวคือบักชิดปักแหวนี่ยุ่งเลย
เอ้า
เลี้ยงน้องแมว
ยาก
เลี้ยงน้องแมว
อ่า
อย่าไปพลาดถึงผู้
เลี้ยงแมว
เลี้ยงอย่าไปพลาดทิ้งถึงบุคคลที่สาม
โอ้ยพลาดโลดบักชิดนะคอยบิดยานนะถ้ามันมาเว้าอยู่ตรงนี้เลยนี่
อื
อ่า
ม
พอยีสิกสิว่าแม่แม่
กดไลค์ให้แล้วจ้าขอบคุณมากครับ
อ่า
ยืมเงิน
ดู
นะ
แน่สิไปซื้ออาหาร
จากสวีเดนค่ะคุณยายค่ะ
โอ้ย FC เมืองนอก
อืมอ่ะอ่ะ
จัดสักเพลงนะยาย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะจบคลิปให้หน่อยดิ
อ่ะจัดสักเพลง
อ่ะจบคลิป
เอาลองไหม
อ่ะอ่ะ
คุณ
เป็นยังแม่
ฟังเพลงเพลงก่อนนะ
นาข้าวชาวนาเกลือนี่เอานี่
อ่ะ
น้องน้องเขาจะก็จะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าว ทุกเมื่อวะ
ขายหลายขาดทุน
อ่า ก็ลองได้อยู่บ่เพลงอันนี้
บ่แม่ ต้องเบิ่งเนื้อเลย
อ่าแม่น
เอา
ต้องเนื้อมา
เบิ่งเนื้อ
เอาพ่ออยู่ไม่ต้องไฮไลท์
แม่คือบ่ได้เบิ่ง
มา
อ่าค่ะคลิป
เนื้อวะ
มาเลยนะแม่มาแรงนะแม่
นี้แค่นี้ก่อนนะคะแม่ลูกเขากำลังตีกันนะคะ
แม่ไม่ได้เบิ่งเนื้อเลย
FC นอนนะคะจบ
มาเลยนะแม่มาแรง
แม่
คลิปก่อน
เนี่ยเจ้า
ไม่เบิ่งเนื้อแม่เอาแต่น้ำ.
นะครับสวัสดีครับ